คำถามต่อไปก็ถามอะไรนะ มวลใช่ไหมมวลหาจากไหนครับ มวลนี่ก็ดื้อๆเลยใช่ป่ะ สภาวะที่สองอ่ะ ตอนนี้เรารู้อุณหภูมิแล้วใช่ป่ะ ความดันเรารู้ไหม รู้ใช่ไหมปริมาตรถังรู้ไหม งั้นมวลก็หาได้แล้วใช่ป่ะถูกไหม งั้นมวลสองคืออะไรมวลสองก็คือ P 2 V 2ซึ่งมันก็คือ V เดียว แล้วก็หารด้วย R ของคาร์บอนไดออกไซด์แล้วก็หารด้วย T 2ใช่ป่ะ ก็ได้เป็นความดันมันคือ 1,000 ใช่ไหม กิโลปาสคาลนะคุณรักษาหน่วยด้วยนะในสมการ PVMRT เนี่ย 1,000 กิโลปาสคาลใช่ไหมปริมาตรต้องเป็นลูกบาศก์เมตรคือ 0.2 R ของคาร์บอนไดออกไซด์กลับไปดูตารางนะครับ R ของคาร์บอนไดออกไซด์คือตัวนี้ 0.1889 นะครับ 1889 T 2เมื่อกี้เพิ่งหาได้นะครับ 644.717 อ่ะดูดิมวลออกมาเป็นเท่าไหร่นะครับ พันคูณ 0.2ก็เป็น200ใช่ไหมหารด้วย 0.1889หารด้วย 644.717 ออกมาเป็น 1.6422 นะครับ เวลาทำไปก็นึกถึง เรียกว่าอะไรนะสร้าง อาจ200 ลิตรมีก๊าซอยู่เต็ม แต่มวลของก๊าซเพิ่งจะแค่นี้เองนะ1 กิโลกว่าๆเองนะแต่จุอยู่เต็ม200 ลิตรนะครับ นึกออกไหมแต่ถ้าเป็นน้ำคนละเรื่องใช่ไหม น้ำ200 ลิตรก็คือ200 กิโลกรัมเลยใช่ป่ะ ถูกป่ะก็สร้างความรู้สึกไว้หน่อยนะว่ามันต่างกันเยอะมากนะระหว่างก๊าซกับของเหลวอะไรอย่างนี้นะ อ้าวตอบสิถ้างั้น M2 ก็ตอบได้แล้วนะครับ ถัดไปอะไรอีกนะ เขาให้หา entropy generation ใช่ป่ะ entropy generation เราผูกสมการเหลือแค่อะไรเนี่ย เหลือแค่นี้นะครับขี้เกียจเขียนแล้วก๊อปไปเลยนะ สมดุลเอนโทรปีนะครับ คือตัวนี้ ปั๊บ อ่ะ ตัวนี้ครับ ความแตกต่างเอนโทรปีระหว่างสองสภาวะของก๊าซอุดมคติเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นสองสภาวะใดก็ตามนะ มันใช้สมการนี้ได้หมดนะครับ เนี่ย นะ คือเวลาเราจดหรือเวลาเราจำอ่ะเราจำเป็น1กับ2ใช่ป่ะแต่จริงๆ1กับ2เนี่ยจะเป็นอะไรก็ได้นะ เข้ากับออกก็ได้เริ่มต้นกับสุดท้ายก็ได้หรือโจทย์ข้อนี้คือ ทางเข้ากับสุดท้าย เราแค่เขียน เรียกว่าอะไรเขียนเนี่ยเขียนพวก ตัวห้อยให้มันถูกต้องก็แล้วกันนะครับ S 2ลบ S 1ใช่ไหมเท่ากับ Cp ln T 2ส่วน T 1ลบ RP ln P 2ส่วน P 1แปลว่า ไอ้ตัวสุดท้ายอ่ะมันเอาไว้ข้างบนนะไล่อย่างนี้นะอ่ะผมก็จะไปหาตรงนี้นะ ผมดึงเฉพาะตรงนี้มาคิดก่อนนะ ดึงเฉพาะตรงนี้มาคิดก่อนนะ S 2ลบ SI ใช่ป่ะ ก็จะเท่ากับ อันนี้สมมุติใช้ Cp คงที่ตามโจทย์บอกผมก็จะใช้ Cp ln T 2ส่วน T 1ก็ต้องกลายเป็น T 2ส่วน Ti ถูกไหม ลบ R ln P 2ส่วน Pi ถูกปะ เราก็แทนค่า Cp ของก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยเราหามาแล้วเนาะ Cp มันคือ 0.842 ใช่ไหม แล้วก็ ln ของ T 2 T 2คือ 644.717 ข้างล่าง Ti ก็ 500 ลบ R ln P สุดท้ายคือ 1,000 ใช่ป่ะ Pi ก็ 1,000 อีกแปลว่าอะไรครับ แปลว่าอะไร ln 1ได้เท่าไหร่ ln 1ได้0ใช่ป่ะ ถูกไหมเพราะฉะนั้นเทอมหลังก็หายไปเลยเนาะ งั้นเทอมหลังเนี่ยเป็น0ไปเนาะ อ่ะเหลือแต่เทอมหน้าก็ได้ละ กดเครื่องคิดเลขสินะครับ 644 644.717 หารด้วย 500 นะครับ เอาเลขนี้ไป take ln ปั๊บ take ln เสร็จก็คูณกับจุด842นะครับ ก็ได้เป็น 0.137778 นะ หน่วยของเอนโทรปีจำเพาะก็กิโลจูลต่อกิโลกรัมเคลวินนะครับ เสร็จแล้วเราเอาเลขนี้ อันนี้เป็นบวกถูกไหม มันร้อนขึ้นน่ะใช่ไหมเอนโทรปีก็น่าจะเพิ่มขึ้นแหละ ก็น่าจะถูกต้องนะครับเอนโทรปีเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่เป็นบวก เพราะฉะนั้นเราหา S gen ได้ละนะครับ S gen ก็เอามวลมานะครับ มวลเพิ่งคำนวณได้เมื่อกี้นะครับ คือ 1.6422 แล้วคูณกับ การเปลี่ยนแปลงเอนโทรปีที่เมื่อกี้หามาคือ 137778 นะครับ ก็ได้เท่ากับ 0.22626 อันนี้เป็น S ใหญ่แล้วนะ S ใหญ่ก็จะเป็นกิโลจูลต่อเคลวินนะครับ จบ แล้วก็โน้ตกับตัวเองไว้หน่อยหนึ่งว่าเป็นบวก ถูกแล้วครับ ไม่ขัดกับ กฎข้อที่2โอเคเปล่า S gen มีสิทธิ์แค่เป็นบวกหรือศูนย์ใช่ไหมเป็นบวกเมื่อเป็นของจริง เป็นศูนย์เมื่อเป็นอุดมคติใช่ป่ะเป็นย้อนกลับได้นะครับ เดี๋ยวเราพักแป๊บนึงก่อนนะ เดี๋ยวจะกลับมาทำด้วยการเปิดตาราง เพราะว่าคาร์บอนไดออกไซด์มีตารางให้เปิด นะครับ แล้วเดี๋ยวลองดูว่าตัวเลข เมื่อเทียบกับ การสมมุติว่า CP คงที่แล้วจะเป็นยังไงนะครับ